คุณครับ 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 คุณทำอะไรครับเนี่ย พี่ครับ
กำลังทุบ
กำลังทำอะไรนะ
ทุบพื้น
ทุบพื้น ทุบพื้นทำไมครับ ครับพี่ทุบพื้นทำไมครับ
ไปถามคนที่พูดเนาะ
พี่ครับคุยกับผมหน่อยสิครับ พี่ทุบพื้นทำไมครับ ทุบให้มันแตก
ทุบให้มันแตก
อ้าวถูกต้องครับ นี่เรามาเจาะเข็มอยู่ที่ลาดพร้าว
ทำอะไรครับ
เสร็จแล้วต้อง หลุมจะเป็นแนวนี้นะครับ เป็นแนวเรโทรเขาเรียก รู้จักเหมือนกัน
ยังไปไหนวะ
สมาชิกที่เห็นก็มีคุณครับ คุณเนรคุณครับ
โอ้ปวดอี้นี่เราปวดอี้โอ้โหเสีย
เรามาดูครับแต่ละหลุมครับ
ไม่คิดว่าน้องชายเป็น นักแสดง
หลุมเบลเลอร์เลยครับ ดูครับดูหุ่นครับนี่ครับนักมวย อ้าวสวัสดีครับคนใต้
โอ้ยครับ
วันนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้โหสบายมากเลยครับ
ไอที่หยดตามหน้าเขาเรียกอะไรน้ำมันพรายหรือเปล่า
อะย่างตายครับ
ขนหมา รู้ได้ไงวะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับวันนี้
ไม่รู้สิยังไงคุณใต้ถุนก็คุยไปแล้วก็ไม่แตกต่างกันหรอก
20 ต้นขำๆครับใกล้ๆบ้าน รู้จะไปไหนเบื่อแล้วหากินไกลๆเลยมาหากินใกล้บ้าน
จะทำไม่ออกแล้ว
อย่าคิดมากนะครับขำๆเดี๋ยวไปหากลับไปอีกทีก่อน พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับขำๆให้ฟังหน่อยครับขำๆ
ขำ
โอเค